ฝากกดติดตามครีเอเตอร์มือใหม่เล่านิทานก่อนนอนข้อมูลจาก เอ ไอ นิทานเรื่องผีน้อย กาลครั้งหนึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับผีสาวสวยที่ชื่อว่า ผีน้อย ผีน้อยเป็นผีที่มีจิตใจดี แต่เธอถูกฆ่าอย่างโหดร้ายเมื่อหลายปีที่แล้ว และวิญญาณของเธอก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้าน เสียงผีน้อยบอกว่า ฉันเป็นผีน้อย ผีน้อยมักจะปรากฏตัวในคืนที่มีพระที่มีพระจันทร์เต็มดวง เธอจะเดินไปตามถนนในหมู่บ้าน และร้องเพลงที่เศร้าๆคนในหมู่บ้านหลายคนเคยเห็นเธอ และรู้สึกกลัว แต่บางคนก็รู้สึกสงสารเธอ ผีน้อยจะร้องส่งเสียง ผีน้อยจะร้องส่งเสียงว่า ทำไม ทำไมฉันถึงต้องถูกฆ่าตายอย่างทรมาน วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า ต้น เขาได้พบกับผีน้อย กับผีน้อย และรู้สึกสงสารเธอ ต้นได้ถามผีน้อยว่า เธอต้องการอะไร ผีน้อยตอบว่า ฉันต้องการให้คนในหมู่บ้านรู้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันต้องการให้คนในหมู่บ้านยอมรับฉัน เสียงผีน้อยบอกว่า ฉันขอบคุณ ต้นได้ช่วยผีน้อยหาทางให้คนในหมู่บ้านยอมรับเธอ ต่อมาเมื่อคนในหมู่บ้านยอมรับเธอ และในที่สุดดวงวิญญาณของผีน้อย ก็สามารถหลุดพ้นล่องลอยไปสู่สุคติได้ เสียงผีน้อยบอกว่า ขอบคุณนะ ลาก่อน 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 จบแล้วขอให้เป็นค่ำคืนที่มีความสุข ฝันดีนะครับ